เมื่อถูกชมว่าสวยมันคือการให้เกียรติหรือการลดทอนความเป็นคนให้เหลือเพียงอาหารตา เส้นแบ่งระหว่างความชื่นชมกับการล่วงละเมิดทางเพศด้วยวาจาอยู่ที่ตรงไหน มาติดตามประเด็นนี้ใน In Her View กับคำผกาค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่นะคะทาง Voice TV ค่ะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 19:30 น.ถึง 20 น.คุณผู้ชมคะ เมื่อบ่ายวันนี้นะคะ มีข่าวว่าคุณสรยุทธสุทัศนจินดาจะหยุดนะคะ ที่จะเป็นพิธีกรในทุกๆรายการอยู่ในช่อง 3 คุณผู้ชมก็คงอยากรู้ว่าแขกคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ว่าเพราะว่าอดออมถนอมปากไม่พูดมาตลอดอาทิตย์พรุ่งนี้ในรายการ In Her View นะคะมาติดตามว่าแขกจะให้ความเห็นนะคะหรือมีความเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไร แต่วันนี้เรายังไม่พูดเรื่องนั้นค่ะ มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็น่าสนใจและควรจะวิเคราะห์ลงไปให้ลึกๆด้วย นั่นก็คือเรื่องการที่ มีคนไปชม ไม่ใช่มีคนไปชมแหละค่ะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะก็ชมอดีตนายกยิ่งลักษณ์ว่าที่ส่งทหารเนี่ยไปถ่ายรูปอดีตนายกก็เพราะว่านายกเป็นคนสวยไงล่ะแม้คนสวยใครๆก็จะอยากจะถ่ายรูปในฐานะที่สนใจเรื่องสตรีนิยมแล้วก็เฟมินิสต์นะคะแขกอยากจะชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้แล้วคุณผู้ชมนะคะ ฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงให้คุณผู้ชมติด #InHerView แสดงความเห็นมาใน Facebook ของ Voice TV หรือว่าในทุกๆช่องทางของโซเชียลมีเดียในโลกตะวันตกเขามีคำว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม compliments or harassment คำชมหรือว่าการล่วงละเมิดทางเพศ จริงๆแล้วมันแบ่งออกเป็น3อย่างนะคะวันนี้ที่แขกจะเอามาคุยกับคุณผู้ชมแบบที่ง่ายที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดก็คือสมมุติว่าเราเดินไปบนถนนนะคะมีกลุ่มหนุ่มๆกลุ่มผู้ชายแซวน้องสาวคนสวยไปไหนเหรอจ๊ะอันนี้ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศด้วยวาจาเพราะว่าร่างกายของผู้หญิงนะคะไม่ใช่อาหารตาของใครแล้วผู้หญิงอย่าถือเอาคำชมที่เขามาตะโกนว่าคนสวยไปไหนจ๊ะอย่าคิดว่าเขาชมนะคะอันนั้นแหละเรากำลังถูกคุกคามทางเพศประเภทหนึ่งอันนี้เข้าใจไม่ยากแต่มันมีสิ่งที่เข้าใจยากขึ้นไปกว่านั้นอีกนิดนึงก็คือ สมมุติว่าคุณผู้ชมไป present งานในห้องประชุมอยู่ในที่ทำงานนะคะก็แต่งตัวสวยงามไปตามปกติเข้าไปนั่งในห้องประชุมปุ๊บผู้ร่วมงานหรือเจ้านายบอกว่าโอ้โหตัดผมใหม่แล้วสวยจังหรือว่าวันนี้นุ่งกระโปรงตัวนี้ดูทำให้รูปร่างดีขึ้น ในบางสังคมที่มีความเคร่งครัดในเรื่อง sexual harassment ในที่ทำงานเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการชมเรื่องความงามของผู้หญิงในที่ทำงานเนี่ยเป็นเรื่องผิดกาลเทศะแล้วไม่ควรจะพูดนะคะเพราะในขณะนั้นเรากำลังอยู่ในบริบทของความเป็นมืออาชีพหรือเป็น professional ทีนี้จุดที่มันจะเห็นได้ชัดมากก็คือจุดที่เมื่อผู้หญิงก้าวเข้ามาในปริมณฑลของการเมือง ผู้หญิงจะได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือได้อย่างไรนะคะมาดูว่ามันมีกลไกทางวัฒนธรรมอะไรบางอย่างที่ไปทำงานกับเรือนร่างของผู้หญิงแขกอยากจะให้คุณผู้ชมดูรูปนะคะ10 อันดับนักการเมืองหญิงที่เขาบอกว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดนะคะค่อยๆดูไปเลยแล้วคุณผู้ชมลองสังเกตไปพร้อมๆกับแขกว่า พวกเธอเหล่านี้มีบุคลิกอย่างไรแต่งตัวอย่างไรค่อยๆดูไปนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่านักการเมืองหรือผู้นำหญิง ที่จะได้รับการยอมรับนับถือแล้วบอกว่า powerful powerful ทรงพลัง ส่วนใหญ่จะตัดผมสั้นใส่สูทแสดงท่าทางที่ก้าวร้าวหรือไม่แต่งหน้าไม่มีใครแบบติดขนตาหรือว่าใส่เสื้อแบบแขกอย่างเงี้ยค่ะไม่มีนักการเมืองที่ไหนใส่เพราะอะไรก็มีคนวิเคราะห์ว่าเฮ้ยหรือการที่เวลาผู้หญิงอยากจะทำตัวให้เป็นที่ยอมรับนับถือเธอไม่สามารถให้คนยอมรับนับถือเธอได้ จากความเป็นผู้หญิงของเธอเธอต้องยอมเสียสละความเป็นผู้หญิงแล้วไปยืมอวัยกรบางอย่างของผู้ชายเข้ามาไว้ในเรือนร่างของเธอเช่นต้องไปยืมสูทผู้ชายมาใส่ต้องไปทำตัดผมสั้นๆต้องไปทำท่าแมนๆต้องไม่ยอมแต่งหน้าแต่มีนักการเมืองผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่งไม่เชื่อแล้วพยายามจะต่อสู้ด้วยนะคะบอกว่าเรื่องอะไรความเป็นผู้หญิงมันก็ควรจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความน่าเชื่อถือไม่แพ้กับผู้ชายมาดูนักการเมืองที่เขาบอกว่าเซ็กซี่ที่สุดนะคะมาดู นี่นักการเมืองยุคใหม่แล้วนะคะไม่ต้องไปทำท่าเคร่งขรึมอีกต่อไปอยากได้เซ็กซี่กว่านี้เป็นไงคะคุณผู้ชมแบบนี้สมมติว่าคุณผู้ชมเจอนายกแต่งตัวแบบนี้ถ่ายรูปแบบนี้ลองถามใจตัวเองดูนะคะว่าเอ๊ะเราจะมอบความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศไว้กับ เงื้อมมือของผู้หญิงที่เซ็กซี่แบบนี้ได้หรือเปล่าอ่ะดูกันไปเรื่อยๆ ทีนี้มาถึงเรื่องข้อห้ามว่าเอ๊ะการชมของผู้หญิงเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม ถ้าเรามีนักการเมืองที่แต่งตัวขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นยังไงอ่ะกลับมาที่อีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าการชมผู้หญิงในขณะที่เธอกำลังอยู่ในบทบาทที่เป็นอาชีพของเธอที่เป็นเรื่องใหญ่มากนะคะก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วกับประธานาธิบดีบารักโอบามามีชนิดที่ว่าทีมงานต้องส่ง memo ไปตำหนิเลยนะคะเพราะว่าบารักโอบามาไปชมอัยการสูงสุดท่านนี้นะคะคามาลาแฮร์ริสบอกว่าเป็นอัยการสูงสุดที่หน้าตาดีที่สุดในบรรดาอัยการทั้งหมดทั้งปวงไม่ได้เลยนะคะมีคนไปบอกว่าโอบามากำลังจะเปลี่ยนนะคะ System of Power ของ Harris ให้ไปอยู่ใน System of Beauty นั่นก็คือกำลังจะลดทอนความเก่งกล้าสามารถในแง่ของความเป็นมืออาชีพของเธอให้กลายเป็นแค่ก็ผู้หญิงเนี่ยมีอยู่ในโลกนี้ก็ดีก็สวยงามเป็นอาหารตาถ้าจะทำงานเก่งด้วยก็เป็นเพียงผลพลอยได้ ในเมืองไทยก็เหมือนกันก็มีข้อถกเถียงกันเยอะนะคะว่าเวลาสื่อจะเรียกทนายความสาวสวยอาจารย์หนุ่มหล่อนักธุรกิจหญิงสาวสวยมากแม่ลูกหนึ่งผู้ประสบความสำเร็จคำถามก็คือว่าเอ๊ะเราชื่นชมผู้หญิงเฉพาะที่หน้าที่การงานหรือในความเก่งกล้าสามารถของเธอโดยไม่พ่วงเอาความสวยของเธอมาด้วยได้ไหมข้อที่สองผู้หญิงที่เป็นมืออาชีพทำไมจะต้องไปยืมเสื้อผ้าของผู้ชายมาใส่นั่นคือทำไมต้องใส่สูททำไมจะต้องทำตัวแมนแล้วลองคิดในทางกลับกันนะคะถ้าผู้ชาย อยู่ในอาชีพแล้วอยากให้คนนับหน้าถือตาถ้าผู้ชายมาใส่เสื้อผ้าในไวยากรณ์ของผู้หญิงวันนี้รัฐมนตรีนะคะใส่เสื้อลูกไม้ไปประชุมสภาคนก็หัวเราะเยาะการที่คนหัวเราะเยาะเสื้อลูกไม้เพราะอะไรก็เพราะว่าเสื้อลูกไม้มันมีความน่าเชื่อถือมันมีศักดิ์ศรีต่ำต้อยด้อยค่ากว่าการใส่สูทใช่หรือไม่นี่เป็นคำถามที่แขกจะฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมแต่อย่างใดก็ตามก็มีคนนะคะบอกว่า อีผู้หญิงพวกนี้ทำไมมันเรื่องมากแบบนี้เขาชมไปก็รับไปสิทำไมจะต้องมาดัดจริตทำหัวสูงบอกว่าโอ๊ยฉันเป็นมืออาชีพมาเคารพฉันที่ความเป็นมืออาชีพสิจะมาชมว่าฉันสวยทำไมนี่ก็เป็นข้อถกเถียงกันส่วนที่พลเอกประวิตรจะชมนายกปูนะคะว่าเป็นคนสวยจะจัดอยู่ในประเภทไหนก็คงต้องทิ้งไว้ให้คุณผู้ชมนะคะติด #Interview มาหาแขกส่วนแขกนะคะใครจะชมว่าแขกสวยยินดีรับเต็มที่เลยค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ Her View กับคำผกาไปแล้วนะคะช่วง In Your Voice วันนี้นะคะเราจะสัมภาษณ์อาจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอารามศรีจากคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วอาจารย์เป็นนักสังคมวิทยาแขกก็อยากฟังเสียงของอาจารย์นะคะว่า ในประเด็นนี้อาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรสวัสดีค่ะอาจารย์ปิ่นแก้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแขก
อาจารย์คะอาจารย์ติดตามเรื่องการใช้อำนาจนะคะพื้นที่ส่วนตัวพื้นที่สาธารณะของผู้หญิงอาจารย์เขียนบทความเรื่องทำนองนี้มาประมาณนึงแขกก็เลยอยากถามอาจารย์ว่า การที่เราไปชมผู้หญิงถูกชมว่าสวยมันเป็นการมันอยู่ในบริบทไหนถึงจะเป็นความชื่นชมในบริบทไหนที่อาจารย์รู้สึกว่าอันเนี้ยไม่ work ละค่ะ
ค่ะ คืออันนี้ก่อนอื่นต้องบอกงี้นะคะว่า ในอันนี้ในโลกตะวันตกก่อนกันแล้วกันคำชมผู้หญิงว่าสวยเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นคำชมอย่างจริงใจนะ ก็ต้องเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างระมัดระวังเป็นอย่างมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากคำพูดนั้นได้มาจากเพศชาย ซึ่งกลุ่มอำนาจต่างๆในสังคมนะฮะรวมทั้งอำนาจในการยกย่องผู้หญิงด้วย
ค่ะ
ทีนี้การชมความงามที่ผิดกาละและเทศะเนี่ย มันสามารถกลายเป็นเรื่องของการแสดงอำนาจของผู้ชายเหนือผู้หญิงได้อย่างง่ายดาย นี่ขอยกตัวอย่างสั้นๆเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ค่ะ ยกตัวอย่างเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เรายากจะเข้าใจเหมือนกันค่ะอาจารย์เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาชมเราก็คือเขาชอบเราไงเขาชมเพราะว่าเขาแบบเอ็นดูเราไงมันเป็นการแสดงอำนาจตรงไหนคะอาจารย์ค่ะ
คุณแขกคง เอาเรื่องที่น่าจะรู้กันทั่วโลกอะค่ะเมื่อ3
ค่ะ
ปีที่แล้วประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามา กล่าวแนะนำเพื่อนร่วมพรรคของตัวเองเนี่ยนะคะคุณคามาลาแฮร์ริสนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอัยการสูงสุดคนแรกที่เป็นผู้หญิงของมลรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะในงานเลี้ยงระดมทุนของพรรค นะเปิดต่อสาธารณะอะไรทำนองนี้ทีนี้ โอบามาเนี่ยหลังจากยกย่อง คุณแฮร์ริสเนี่ยว่ามีความสามารถความอุทิศตนฉลาดเฉลียวอะไรต่างๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็หยอดท้ายว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย คามาล่าเนี่ยยังเป็นอัยการสูงสุดที่สวยที่สุดในประเทศอีกด้วย
ค่ะ
นะฮะคำชมหยอดท้ายเนี่ยกลายเป็นชนวนที่โอ้คนด่ากันทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสื่อมวลชนนะฮะทีนี้ความเห็นที่รุนแรงที่มาเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่มาจากผู้หญิงหรือเฟมินิสต์นะคะแต่ว่ามีนักคิดนักเขียนผู้ชายในสื่อ
ค่ะ
ออกมาวิจารณ์อย่างรุนแรงว่าอันเนี้ยไม่ใช่คำชม
อืมค่ะ
นะฮะมันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมไม่สง่างามเป็นพฤติกรรมการดูถูกทางเพศ อย่างยิ่งบางคนพูดแรงขนาดว่าโอบามาเนี่ยควรที่จะต้องไปรับการอบรมเกี่ยวกับ gender sensitivity
แรงมากนะคะ
แล้ว ค่ะแล้วหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเสียงวิจารณ์พอหลังจากไม่กี่ชั่วโมงนะคะเข้าใจว่าเท่าที่จำได้คือโอบามาก็รีบโทรศัพท์ไปขอโทษคามาลาด้วยตัวเองอันนี้ต้องเข้าใจว่าคามาลาเป็นเพื่อนเขานะคะรู้จักกันมานานก็อยู่พรรคเดียวกัน
ค่ะ
นี่
อืม
ประเด็นคือว่า คือถ้าชมในกาลเทศะแบบนี้นะคะ คามาลาเขาเป็นอัยการเนี่ยด้วยสมอง
ค่ะ
นะคะด้วยความสามารถของเขา นะคะเขาไม่ได้ก้าวขึ้นมาในตำแหน่ง ที่ค่อนข้างสูงอันนี้เนี่ยจากความสวย
ค่ะ
นะนี่ในพื้นที่ทางการเมืองแบบนี้เนี่ย การที่ผู้ชาย มองผู้หญิง เพียงแค่ความงามคือไอ้ลุคข้างนอกของเขาเนี่ย
ค่ะ
แล้วออกมาจากปากของผู้นำประเทศด้วยเนี่ยนะคะถือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งอันนี้แบบ ถ้าใช้ภาษาอังกฤษคือ politically incorrect นะฮะในโลกตะวันตกเขาไม่ทำกัน
ค่ะ อืม
นะฮะนี่ถ้าเกิดอันนี้ขอเตือนไว้เลยว่าถ้าเกิดผู้นำบ้านเราเนี่ยนะไปเวทีโลก นะคะแล้วก็ไปชมประธานาธิบดีต่างประเทศหรือนายกต่างประเทศนะหรือเยอรมันจากเกาหลีใต้แล้วบอกว่าโอ้ประชาชนของประเทศของท่านช่างโชคดีจริงๆที่ได้ผู้นำที่สวย
ค่ะ
ขนาดนี้มาปกครองประเทศอันนี้เนี่ยประชาชนของประเทศเขาจะโกรธทั้งประเทศนะคะเพราะถือว่าไปดูถูกเขา นะคะคือประชาชนเขาเลือกผู้นำขึ้นมาเนี่ยเลือกเพราะว่าผู้นำมีความสามารถ
อืม
มีสมองนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เลือกเพราะความสวยอันนี้ค่ะดังนั้นความสวยมันหรือความงามโทมันนี้ซึ่งผู้ชาย มีอำนาจในการยกย่องผู้หญิงเนี่ย การแสดงออกอย่างผิดกาลเทศะเนี่ยมันเข้าไปสู่การเมืองเรื่องการเหยียดเพศได้โดยง่าย
อาจารย์คะแต่คนไทยเองสมัยที่อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เป็นนายกเนี่ย เราก็พูดถึงนายกทุกวันเลยว่านายกสวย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 เวลาไปต่างประเทศก็โอ้โหเราภูมิใจจังเลยนายกเราสวย เคยมีผู้นำประเทศไหนที่ชมนายกเราว่าสวยแล้วอาจารย์รู้สึกว่านี่ไงนี่คือการ exercise อำนาจของผู้ชายอย่างไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมอะค่ะ
ดิฉันคิดว่าในพื้นที่ทางการเมืองเนี่ยเขาไม่ชมว่าคนสวยกัน โดยไม่อย่างที่ว่าค่ะไม่รู้จักกาลเทศะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในพื้นที่ทางการเมืองอันนี้นะคะนี่คือพื้นที่การเมืองเป็นเรื่องหนึ่งนะคะแล้วก็ไอ้พื้นที่ทำงานเนี่ยในอเมริกาในเรื่องนี้แบบเยอะมากอยู่ๆจะไปเขียนชมโปรไฟล์ ในไอ้ LinkedIn อะที่เป็นที่โพสต์เครือข่ายการทำงานมันมีคดีเมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ
มีอยู่ๆผู้ชายไปเขียนชมว่าโอ้รูปโปรไฟล์คุณสวยจังเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องนะคะเพราะว่าอันนี้มันเป็นเครือข่ายธุรกิจซึ่งเขาต้องการที่จะสร้าง
อืม
network อันเนื่องมาจากการโชว์เห็นว่าเขามีผลงานอะไรยังไงบ้างอยู่ๆไปชมเขาว่าสวย
ทีนี้ ค่ะอาจารย์คะแต่ว่ามันทำให้เราอยู่ยากเกินไปหรือเปล่าตอนนี้ผู้ชายทุกคนที่กำลังดูรายการเราอะอาจารย์ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เรารู้สึกว่าเพื่อนเราเดินมาแล้วเขาสวยมากเลยแต่เราจะชมเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไปล่วงละเมิดทางเพศเขาหรือเปล่า มันมีเราจะปฏิบัติตัวต่อกันอย่างไรคะอาจารย์แล้วมันมีเส้นแบ่งตรงไหนว่าตรงเนี้ยคือการดูถูกตรงเนี้ยมันไม่ใช่ความชื่นชมจริงๆตรงนี้คือมันเป็นโจ๊กที่แย่มากๆอาจารย์ค่ะ
ค่ะเห็นด้วยค่ะเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องซึ่งในสังคมตะวันตกเขาก็เถียงกันเยอะ แต่ว่า bottom line มันคือบริบทที่พูดอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เรามีผู้นำประเทศเนี่ยแน่ๆคุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่าเธอสวย ไม่งั้นเราคงไปเลือกดาราแล้วแต่ว่าความสวยเป็นคุณสมบัติของคุณยิ่งลักษณ์ซึ่งเราเห็นแล้วเราก็ภูมิใจกันแน่นอนแต่แน่นอนดิฉันไม่เชื่อว่าคนซึ่งเลือกพรรคไทยรักไทยหรือเลือกคุณยิ่งลักษณ์ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยเลือกเพราะเหตุผลเดียวว่าเธอสวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเวลา นักการเมืองอื่นๆคุยกันเรื่องงานนะคะคุยกันเรื่องนโยบาย แล้วก็บอกว่าอ๋อแน่ละก็ทำออกมาก็เพราะเธอสวยคนจึงยอมรับเนี่ยอันนี้ถือเป็นการดูถูกทางการเมืองแน่ๆอยู่แล้วนะรวมทั้งการ
ค่ะ
ใช้ความวาทกรรมความสวยซึ่งอันนี้เป็นวาทกรรมวิกตอเรียนนะคะในการมองผู้หญิงลดรูปลงเหลือแค่ไอ
ค่ะ อืม
object เป็นวัตถุทางเพศแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
การใช้ไอสิ่งซึ่งคนไทยถือว่าเป็นการชมตามธรรมชาติเพราะผู้หญิงนะมักถูกเปรียบเปรยความสวยอยู่แล้วเนี่ย ไปกลบเกลื่อนเรื่องที่มันหนักไปกว่านั้นนะคะไอ้เรื่องที่มันเป็นข่าวอยู่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไอ้เรื่องการคุกคามเสรีภาพของคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ฉันถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมาก นะคะไป
อาจารย์คะชัดเจนเลยที่อาจารย์พูดตรงนี้นะคะว่าไปใช้เรื่องการ ลดทอนนะคะความเป็นมนุษย์เป็นวัตถุทางเพศแล้วไม่เพียงเท่านั้นยังไปกลบเกลื่อนเรื่องอื่นนะคะคือเรื่องการไปริดรอนหรือว่าไปคุกคามเสรีภาพส่วนตัวของอดีตนายกรัฐมนตรีเวลาหมดแล้วจริงๆแล้วอยากคุยกับอาจารย์ยาวกว่านี้นะคะไว้ถ้ามีโอกาสนะคะจะต้องขอเชิญอาจารย์มาร่วมแสดงความคิดเห็นในช่วง In Your Voice กับเราใหม่วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีมากขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าไปดูว่าคุณผู้ชมติด #In Her View แสดงความคิดเห็นมากับเราว่าอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
วิเคราะห์เฉียบวิจารณ์
ค่ะคุณผู้ชมติด #In Her View ร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการความคิดเห็นของคุณผู้ชมล้วนแล้วแต่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะมาดูความคิดเห็นแรกจากคุณอภิญญาเวชยชัยค่ะบอกว่าการชมของเขาครั้งนี้คือการล้อเลียนและใช้มุกตื้นๆแบบที่คิดว่าโก้เก๋แต่เปล่าเลยมันยิ่งสะท้อนทัศนคติดูถูกผู้หญิงแบบดาดๆด้วยซ้ำผู้ชายที่ชอบใช้ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้อย่าคิดว่าผู้หญิงชอบนะคะบอกเลยว่ามันเลี่ยนและกลวงนะจ๊ะ คุณนิรภัยสินทิชัยค่ะบอกว่าสวยน่ารักเซ็กซี่เย้ายวนงดงามสง่าบลาบลาบลามีทั้งนะคะคำเสริมอำนาจใช้ ดูถูกนะคะและบางครั้งบางคราบางคำก็เป็นการลดทอนคุณค่า อาจทำให้กลายเป็นวัตถุทางเพศก็ได้ อันนี้รวมถึงอำนาจที่มันมาพร้อมกับการจับจ้องด้วย นี่ศัพท์วิชาการมาเต็มเลยนะคะ คุณถั่วงอกคือฆาตกร เอ๊ะถั่วงอกเป็นฆาตกรได้ยังไง คุณถั่วงอกคือฆาตกรบอกว่าเป็นการยกย่องครับ แต่ความสวยที่มีไม่ได้หมายความว่าคุณจะกระทำการใด ๆ กับเขาก็ได้ มันจะต้องดูบริบทอย่างอื่นเสริมเข้าไป ถ้าสวยใส่บิกินี่น่าโดนข่มขืน เอ๊ะใครพูดนะ การนึกเอาเองว่าสวยแล้วน่าจะโดนข่มขืน อันนี้เป็นภาวะกมลสันดานของบุคคล ทำไม แฟนคลับรายการ In Her View ปากจัดกันขนาดนี้นะคะ มาดูความคิดเห็นต่อไปค่ะ คุณนิธิตนะคะมองว่าสะท้อนถึงความคิดผู้พูดที่จำกัดคุณค่าของผู้หญิงให้อยู่เพียงแต่เรือนร่าง ความงามไม่ได้มีคุณค่าในแบบที่ผู้ชายถูกมองให้มีนะคะ อีกความคิดเห็นหนึ่งค่ะบอกว่าคุณกิตตินารอด ถึงพี่แขกจะสวย เราก็ไม่มีสิทธิ์ไปสะกดรอยตาม ไปถ่ายรูป ถ้าพี่แขกไม่อนุญาต ความคิดเห็นนี้โดนใจแขกมากที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมนี่คือทั้งหมดของ In Her View ในค่ำคืนนี้ค่ะ พรุ่งนี้มาติดตามกันนะคะ แขกจะมาคุยเรื่องคุณสรยุทธ์ละค่ะวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ